From the blue corner, 21 years of age, 175 centimeters tall, with a record of 48 fights, 34 wins with one draw. Please put your hands together for Attachai Sihabouth from Sopopolao.
แหมวันนี้ครับมุ่งมั่นครับข้ามโขงมาเพื่อพิชิตชัยเลยครับวันนี้สำหรับอัตชัยศรีหบุตรครับ หนุ่มวัย 21 ปีครับ 175 เซนติเมตรครับ มาในพิกัด 129 ปอนด์ครับนี่บ้านอยู่จำปาสักนะครับหนุ่มคนนี้ ก็หวังจะมาสร้างชื่อบนแผ่นดินไทยแล้วครับ
Attachai from Laos, ladies and gentlemen. และคู่ชกของเขาจากมุมแดง อายุ 21 ปีจากยโสธรประเทศไทย สูง 170 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 59 ไฟต์ชนะ 46 และเสมอ1ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับกานต์ชัย จิตรเมืองนนท์ from Thailand.
นักชกจากเมืองบั้งไฟจังหวัดยโสธรครับ กานต์ชัย จิตรเมืองนนท์ วัยเท่ากันนะครับ 21 ปีครับส่วนสูง 170 เซนติเมตร
อันนี้คือกานต์ชัย จิตรเมืองนนท์
โอ้โห แหมมีพี่เลี้ยงเป็นฝรั่งครับกานต์ชัย 129 ปอนด์ครับ 21 ปีเท่ากัน 170 กับ 175 ครับ ประสบการณ์อยู่ที่กานต์ชัยครับแม่ต่อยมวยไทยมาเนี่ยเยอะครับแต่อัตชัยไม่แน่จริงก็ไม่ข้ามโขงมาแล้วครับ
ก็ได้ลอยเล็กน้อยนะครับ อัตชัยศรีหบุตร เปิดเกมบุกเข้าหาก่อนนะครับกานต์ชัยครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับ เข้ามาหมัด 1-2 ยังไม่ถึง คนละชัยนะครับของเรากานต์ชัยครับสปป.ลาวก็อัตชัย
แข่งมาแข่งคืนครับ
ออกอาวุธได้ดีครับอัตชัยศรีหบุตร
โอ้ยแข้งขวาครับ
เป็นขวาหน้าของกานต์ชัยนะครับ
ดูแกจ้องครับดูกานต์ชัยแกจ้องครับ แล้วก็ออกแข้งซ้ายครับแม่เงื้อหมัดยังไม่ต่อยครับ โอ้สับขาแรงนะครับโอ้ยหมัดขวามาครับแม่ โอ้อัตชัยแกยังนิ่งอยู่ครับ
ก็เก็บอาการได้ดีเลยครับ ขยับเข้าไปครับกานต์ชัยเป้าหมายอยู่ข้างหน้าตานี่จ้องไม่กระพริบเลยครับหวดขวาเข้าที่พับนอก
ยังยิ้มได้ครับอัตชัยครับ บอกไม่เท่าไหร่ครับ
ยิ้มได้ยิ้มไปครับ เดี๋ยวมีมาต่อเรื่อยๆครับ วงในครับรัดไว้กรรมการแยกออกมา
ยโสธรกับลาวก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับ โอ
โอ้้ย
ย
แหม่ถึงกับเสียจังหวะนะครับลูกนี้
<laughs> โดนเตะกินเปล่าอีกครับ
ต่อยทรงตั้งรับนี่อาจจะขัดหูขัดตาเล็กน้อยนะครับอัตชัยครับ
ก็ กานต์ชัยก็เลือกเอาเลยครับ แม่อัตชัยยังดูช้าอยู่ครับ โอ้ยโดนหมัดครับ โอ้ขวางหน้าเสียบแล้วก็คาไว้ครับ โอ้โหแหลมเลยครับ กานต์ชัย
เดินหน้าเข้าหาเหมือนเดิมครับกานต์ชัยครับ หวดขวา
ตอนโดนไปปลายกระจับเฉียวๆไปหน่อยครับ
โอ้วันนี้อยู่ในเกมตั้งรับนะครับทางด้านของอัตชัยศรีหบุตรจากสปป.ลาว
เป่าปากวูดเลยครับแม่มีอเล็กนี่ครับอเล็กซานโดรซาร่าครับหรือว่าอเล็กซ์จิตเมืองนนท์ครับแม่เป็นคู่ซ้อมของกานต์ชัยดูภาพช้าครับ นี่แลกแข้งกัน ช่วงแรกๆก็ผัดกันครับแม่หมัดขวาแบบนี้ตรงหมัดสวยครับ นี่ครับอีกขวาหนึ่งครับของกานต์ชัยครับ มาลุยต่อในยกที่2ครับโอ้ยเดินหน้าหวดแข้งเหมือนเดิมครับกานต์ชัย
ไม่มีอะไรต้องเกรงใจเลยครับยกนี้เดินหน้าเข้าครับ หัวแข้งซ้ายหน้านำไปก่อนดึงหลบครับศูนย์ด้วยขวา โอ้ขยันออกอาวุธครับยกนี้กานต์ชัยครับตั้งแต่ต้นยกเลย
ถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับแข้งของกานต์ชัยครับ
ไต่พับในสวยครับโอ้โห
อุ้ย
แม่แต่ว่าโดนคืนนี้เต็มๆครับ
ยิ้มเขินๆเลยครับโอ้โหอัตชัยชักจะกินไปหลายแข้งแล้วครับ
แม่ดักซ้ายสวยครับกานต์ชัย
มีขวาดักได้เหมือนกันครับอัตชัย
เอาหลุดโอ้โหเจอแข้งขวาครับ มีเขี่ยล่าง แม่เบิร์นแข้งซ้ายโชว์เลยครับกานต์ชัย ขยับออกไม่ออกครับ มีอมยิ้มเล็กน้อยครับ อัตชัยหลุดโดนสิครับแบบนี้
โอ้ยก็มีแข้งคืนครับอัตชัยอ่ะ แม่ไม่เสียเปรียบเท่าไหร่ครับ
โอ้เหมือนว่าจะจับจังหวะได้นะครับกานต์ชัยครับจังหวะที่อัตชัยหลุด เริ่มมีเป่าปากปูดๆนะครับอัตชัยครับ
ต่อยไปคิดไปครับคิดมากครับ
คือหลุดแล้วก็โดนทันทีเลยครับแบบนี้
นี่ครับ
เอาทีมครับตัวเองล้มลงไป
โอ้ต้องมีความหลากหลายมากกว่านี้ครับสำหรับอัตชัยครับแม่ นี่ครับการชัยเตะสบายครับ นี่ครับดูแข้งซ้าย
ตอนไม่ออกจากมุมเลยครับแบบนี้ จะออกมายังไงครับอัตชัย โอ้ยังดูอึดอัดครับเกมของอัตชัยศรีหบุตรวันนี้ เหมือนทำอะไรไม่ค่อยได้ดั่งใจครับ หวดซ้ายอีกแล้ว ตรงกันข้ามครับกานต์ชัยครับโอ้ยิ่งออกยิ่งมันครับมันลื่นครับ
โอ้ยซ้ายอีกแล้ว
อ้าวเสียหลักครับ
<laughs> แม่ เขินนิดหน่อยครับ
ขยับไปใกล้ๆเตะยังติดครับ โอ้ถ้าปล่อยให้เกมเป็นอย่างนี้ต่อไปนี่ตัวเองจะกดดันเองนะครับอัตชัย คือตัวเองทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับนี่โดนเนี่ยนะครับก่อนหมดยก
โอ้หน้าตานี่บ่งบอกเลยครับว่ายังหนักใจอยู่ครับสำหรับอัตชัยเสียบุตรครับ ส่วนกานต์ชัยนี่ยังสบายๆอยู่ครับ นี่ครับชมหน้าทั้งคู่ดูภาพช้าครับ
นี่ครับแข้งขวาเต็มใบครับโอ้โหรับเต็มๆอัตชัยหลุดเลยครับโดนสิครับ โอ้แล้วแกหลุดบ่อยซะด้วย
นี่เป็นแข้งซ้ายของกานต์ชัยครับ กานต์ชัยครับ วันนี้ออกแข้งได้ดีครับ หนุ่มจากยโสธรที่มาซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ครับ
ยกสุดท้ายครับ เกมของกานต์ชัยยกที่แล้วถือว่าดีครับยกระดับตัวเองขึ้นมาได้
โอ้เกมนี้ก็ต้องดีด้วยนะครับ โอ้แข้งซ้ายดีครับ
ตอนนี้ต้องหาม้ามาควบไล่แล้วครับอัตชัยครับ ต้องทำยังไงก็ได้ ก็ต้องออกอาวุธให้เยอะเลยครับ ขยับมา
โอ้จิ้มซ้ายหน้าหงายไปครับหมัดซ้ายของกานต์ชัยครับ
คือตอนนี้กลายเป็นว่ากานต์ชัยยิ่งทำและยิ่งได้ใจเลยครับ
ครับอัตชัยออกน้อยครับ แม่เป็นดักจังหวะนี่พอดักไม่แม่นก็โดนกานต์ชัยเล่นงานเอาครับ เนี่ยดีแท้
ยังติดครับ ออกน้อยก็เป็นเข้าเยอะไปซะงั้นเลยครับแบบนี้ครับดูครับแข้งของกานต์ชัย
ถ้าแข่งความอดทนนี่แม่ถือว่าพอได้เลยครับสำหรับอัตชัยครับแต่มวยมันจะรับอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยครับ นี่ครับกานต์ชัยทำให้ดูแบบนี้ครับ
โอ้โหมัวรอจังหวะนี้เสร็จกานต์ชัยเลยครับ นี่เลยครับชิงออกก่อนเลยครับกานต์ชัยจังหวะที่อัตชัยขยับเข้าหา
ดูว่าเหมือนอัตชัยจะช้ากว่ากานต์ชัยไป1กิ๊กครับ1จังหวะครับ
โอ้ช้ากว่าแบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับ
นี่ครับ
หวดอีกแล้ว
<laughs>
แหมยิ้มไม่มีแต้มนะครับ
ยิ้มก็ได้ความมั่นใจโอ้ยแข้งขวาแลกกับหมัดซ้ายอ่ะ โอ้แต่แข้งแกมาถี่กว่าครับสำหรับกานต์ชัย
ก็ยังขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับกานต์ชัยครับ รูปเกม ยังไม่พอครับโอ้โหได้หมัดขวาหมัดหนึ่งครับหน้าหงายไปครับ อัตชัยต้องลูบปากเลยครับ
โอ้
ไม่ได้หิวนะครับแต่อาจจะมีเครื่องเจ็บๆนะครับ
<laughs> เริ่มผ่อนลงแล้วครับสำหรับกานต์ชัยครับ
โอ้แกก็คงเตะจนเมื่อยจนเหนื่อยเลยครับ อ่ะผ่อนมาครับ ให้เพื่อนเข้ามาบ้าง
แหมส่วนอัตชัยก็บอกว่าโอ้ไม่เอาดีกว่าพี่แข้งพี่หนักเหลือเกิน
โอ้โหเกลอไม่เข้ามาเลย เดินเข้ามาก็โอ้โหยังกล้าๆกลัวๆครับหมดยกสุดท้าย
จิ้มยับกระห่างเป็นวาครับ ดูภาพช้าครับ นี่เป็นจังหวะดีดแข้งซ้ายของอัตชัยครับ แต่เป็นแข้งซ้ายของกานต์ชัยที่เข้าเต็มชายโครงครับ ดูครับนี่เป็นหมัด 1-2 แล้วจังหวะนี้หวดแข้งซ้ายครับ แหมถือว่าวันนี้นี่เพลงแข้งนี่ทำงานดีเลยครับสำหรับกานต์ชัยจิตเมืองนนท์
This evening, we have here our winner from the red corner.
แล้วก็เป็นกานต์ชัยจิตเมืองนนท์ครับหนุ่มจากเมืองบั้งไฟยโสธรครับแหมอาศัยแข้งหนักๆครับเตะเอาอัตชัยเสียบุตรจากลาวนี่ไปไม่เป็นเลยครับ